สวัสดีค่ะแอนนุ้ยนะคะ ว้าวตื่นเต้นมากนะคะ รู้สึกว่า มีความสุขนะคะเพราะว่าเราได้พลังงานจาก พระเจ้ามาตั้งแต่เกิดนะคะ ตอนนี้เรากำลังเรียนรู้ว่าพลังเราเนี่ย เรากำลังเรียนรู้การใช้พลังที่แท้จริงนะคะ ทุกคำพูด ทุกความคิด ทุกความรู้สึกนะคะ มันคือ สิ่งที่จะ ก่อให้เกิดโลกทางกายภาพ ที่ เกิดขึ้นเป็นจริง ในอนาคต เพราะฉะนั้นเราจะต้อง มีความ มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะคะ ตั้งใจใช้เวทมนต์ของเราอย่างมีประสิทธิภาพนั่นแหละ เพราะว่า เราจะ คิดอะไรเรื่อยเปื่อยไม่ได้แล้วค่ะ อันวันนี้นะคะแอนนุ้ยจะมาให้ข้อคิดนะคะ สัก 2-3 อันนะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ถ้าเราได้ยินเสียงแตร ของพระเจ้าเนี่ยแสดงว่าเราจิตของเราเนี่ยขยายกว้างขึ้นนะคะ แล้วเราก็ ให้ความสนใจนะคะ เราถูกสะกิดให้มาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเราถูกเลือกนะคะ เราถูกเลือกเรียกว่าเหมือนผู้นำทางอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะอันนี้ข้อความนี้นุ้ยแปลมาจากเทเลแกรมนะคะ พระเจ้าไม่ได้ออกแบบความเจ็บปวดแล้วก็ความทุกข์ทรมาน การต่อต้านนะคะ เป็นการออกแบบ คือถ้าเราต่อต้านเนี่ยแสดงว่าเรา จิตใจเราไม่มีความสุขนะคะ ถ้าเราปล่อยวางนั่นแหละ เราจะรู้สึกว่ามีความสุขมากกว่าใครพูดอะไร ใครนินทาใคร ถ้าเกิดเราหลีกเลี่ยงการฟังอันนั้นได้เรา จะมีความสุขนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปฟังเนี่ย ถ้าเรานั่งฟังนะคะ เราก็จะได้รับข้อมูลนั้นเช่นกัน ซึ่ง จิตเราเนี่ย เขารับหมดเลย แล้วเขาก็จะ นำมาแสดงออกทางกายภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังอะไรสิ่งใดที่เรารับไปนะคะ หรือว่าแม้แต่สิ่งที่เราคิดเอง แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ข้อความคิดของเรานะคะ มันเป็นความคิดของคนอื่น ซึ่งเราไปรับมาเพราะว่าพลังงานเราต่ำนะคะ พระประสงค์ของพระเจ้าคือการจุดประกายให้โลกเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขและความยินดีนะคะ สุขภาพและก็อุดมสมบูรณ์นะ อีกอันหนึ่งก็คือให้ความสนใจในเวทมนต์ของคุณ เวทมนต์ของคุณก็คือคำพูดของคุณนะคะ ความคิดแล้วก็ อารมณ์ นี่คือประกาศสิทธิ์นะคะ ตอนนี้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ แอนนุ้ยยิ่งปฏิบัติยิ่งเห็นนะคะ การที่เรา block talk ความคิดลบทั้งหมดนะคะ คืออะไรทุกอย่างเลยสื่อ แล้วก็คนอื่นที่เมื่อก่อนเนี่ยแอนนุ้ยเคยนั่งฟังเขานินทากันนะคะ หรือว่านินทา นัก คือแบบดาราอะไรเงี้ยก็เหมือนกันนะคะ มันก็ไม่ดีเหมือนกัน ถ้าเราฟังจิตเราก็จะนำไปสร้าง ให้เป็นจริง ในกายภาพนะคะ และปล่อยวางให้คนอื่นเชื่อในสิ่งที่เขาเชื่อ เราไม่สนใจนะคะ เราเชื่อในเวทมนต์ของเรา ถ้าคุณมาในสายตื่นรู้เนี่ย คุณจะต้องมั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริง ถ้าเราไม่ระวังเนี่ย ถ้าเรายังคิดลบอยู่ หรือว่าบางทีเราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ ว่าเราคิดลบหรือเปล่า คือแบบว่าความอิจฉา ความโกรธ ความตำหนิผู้อื่น การที่เราตำหนิผู้อื่นอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ถึงแม้ว่าเราไม่อิจฉานะคะ แต่ว่าเราพูดคำว่าอิจฉา เอ้ย อิจฉาจังเลยอะไรเงี้ย มีกระเป๋าใหม่เหรออะไรเงี้ย แสดงคือคำพูดนะคะ เราจะต้องไม่ใช้คำนั้นนะคะ คือคล้ายๆว่าเราชมเขาว่า เราใช้คำชมไปเลย แทนที่จะบอกว่าอิจฉาจังเลย มีอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย ใช้คำอื่นดีกว่านะคะ คำอื่นที่เป็นบวก คือไม่จำเป็นจะต้องใช้คำนั้น เพราะว่าเขาใช้กันผิดเนาะ อิจฉาจังเลยคำนี้นะคะ ในขณะที่คุณโฟกัสและ ตั้งเจตนาของคุณอย่างชัดเจนนะคะ แอนนุ้ยบอกแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ถ้าเราตั้งเจตนาที่ชัดเจนน่ะ จักรวาลก็จะเรียงสิ่งที่ดีๆมาให้เราเลยนะคะ อย่างที่ว่าแอนนุ้ยบอกขอให้สามีมีสุขภาพดี แอนนุ้ยมีผม ดกดำ ผมคือเส้นผม สมบูรณ์แข็งแรงอะไรเงี้ยนะคะ สมบูรณ์แล้วก็ดกดำเหมือนตอนเป็นสาวอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่ง จักรวาลก็จัดเรียงมาเลยนะคะ แล้วตอนนี้รู้ไหมคะ สามีแอนนุ้ยเนี่ยมีซิกแพคนะคะ ออกกำลังกายทุกวัน โอ้โห คือ จักรวาลเนี่ยจัดเต็มค่ะ เราโดยแค่เขียนแบบ คล้ายๆว่าเขียนแบบให้ชัดเจนอะ จักรวาลจัดเต็มมากเกินเหลือเชื่อนะคะ ทีนี้แอนนุ้ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะต้องเขียนให้เยอะๆนะคะ เขียนแบบเขียนทุกวันเลยอะไรเงี้ย แล้วก็อ่านเช้าเย็นนะคะ แบบทุกวันแอนนุ้ยแบบตั้งใจมากเลยตอนนี้ ให้ทุกคนมาตั้งใจนะคะ เขียนไปเลยโดยที่ไม่สนใจว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่เขียนให้เขียนเป็นคำบวกนะคะ ตั้งเจตนาของคุณให้ชัดเจนเพื่อให้คุณเนี่ยกลายเป็นตัวตนในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ ไอเวอร์ชั่นเก่าๆที่เราเคยฟังคนอื่นนินทาหรือเคยนินทาคนอื่น หรือเคยดู ละครหรือว่า เวอร์ชันนั้นเคยดูข่าวติดข่าวติดเสพข่าวอะไรเงี้ย ละทิ้งมันหมดนะคะ เพราะว่า อะไรที่เราเสพไปมันจะแสดงออกมานอก ในกายภาพของเรานะคะในเดือนต่อมาในวันต่อมาอะไรก็แล้วแต่ ถึงแม้ว่าใครจะ พูดอะไร เราไม่ต้องตอบสนองนะคะ เราเฉย นี่คือสิ่งที่จักรวาลเนี่ยทดสอบเรานะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้น แล้วมันไม่ดีให้มองหาสิ่งที่ดีว่าสิ่งนั้นเหตุการณ์นั้นสอนเราอะไรนะคะ สิ่งที่ดีๆนะคะ ตอนเช้าแอนนุ้ยจะฝากไว้นะคะ อันนี้พอดีแอนนุ้ยไปเจอคลิปที่ดีมากนะคะ แล้วแอนนุ้ยก็เลยแปลมานะคะ ตอนเช้านะคะ ให้พูดว่าฉัน รู้สึกมีความสุขจังเลย ฉันรู้สึกว่ามีสุขภาพดีจังเลย ฉันรู้สึกดีมาก ฉันรู้สึกโชคดี ในวันนี้ ฉันรู้สึกโชคดีที่สุดในวันนี้นะคะ แอนนุ้ยพูดแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษ มันจะแปล ไม่ค่อยสละสลวยเท่าไหร่ ฉันรู้สึกโชคดีที่สุดในวันนี้ นี่คือการตั้งเจตจำนงทุกวันตอนเช้านะคะ เราจะต้องโชคดีตลอดวันเลยวันนั้นนะคะ แล้วก็มีความสุข แล้วก็สุขภาพดี แล้วก็รู้สึกดีมากๆนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายไปออกไปเดินนะคะ ปล่อยจิตใจให้ว่าง เราก็จะได้รับแต่คลื่นดีๆนะคะ เพราะว่า คลื่นเนี่ย ถ้าเรามีพลังงานต่ำ เราก็จะดึงดูดแต่คลื่นต่ำๆ แต่พอเรามีพลังงานสูงขึ้นนะคะ เราก็จะมีการดึงดูดแต่พลังงาน ดึงดูดคลื่นสูงๆ แล้วก็ความคิดก็ดี มีไอเดียดีๆอาหารทางจิตเนี่ยสำคัญมากนะคะ
อะไรเงี้ย
เพราะว่าเราจะดูแลเรื่องกายภาพเฉยๆไม่ได้ เราจะต้องดูแลเรื่อง จิตด้วยนะคะ จิตก็คือ จิตสำนึกของเรานี่แหละค่ะ จิตเราเนี่ยจะ ดูดซึมทุกอย่างเลย ไม่ว่า อะไร จะเป็นบวกหรือเป็นลบ เขาจะดูดซึมหมดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ พลังแห่งการชี้นำจะส่งผล ต่อคุณอย่างต่อเนื่อง ทุกสิ่งที่คุณยอม ให้มีอิทธิพลต่อความคิดของคุณจะส่งผลต่อจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ทุกอย่างมีความสำคัญทุกสิ่งที่คุณยอมให้เข้ามาในจิต มันจะเข้ามาช่วย คือแบบจะเข้ามาช่วยแล้วก็หรือว่าทำลายถ้าเกิดเรารับข้อความลบๆไป ซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้ มันก็จะไปควบคุมจิตใต้สำนึก ซึ่งเราไม่รู้สาเหตุว่าทำไมเราถึงขาดแคลนใช่ไหมคะทำไมเราถึงมีทุกข์ทำไมเราถึงป่วย diet นะคะเขาเรียกว่า diet นะคะ ก็คือแบบเรากินอาหารแต่ดีๆ เราเลือกกินอาหารแต่ดีๆ ให้กับจิตของเรานะคะ ข้อ 2 นะคะขั้นตอนการเขียนโปรแกรมใหม่ในจิตนะคะ ก็คือแบบว่า the step of reprogramming your mind ก็คือป้อนอาหารทางจิตให้มีประโยชน์ต่อทางจิตนะคะ ไม่ใช่จิตใจนะคะ mind เนี่ยก็คือจิตเฉยๆนะคะกฎแห่งการสะสมทุกสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นเชิงลบหรือทางบวกนะคะมันก็จะสะสมนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราสะสมมาสะสมสะสมมีแต่ลบๆทั้งนั้นเลยอันนุ้ยรู้ตัวเลยนะคะ แต่พอรู้ตัวว่าสิ่งที่เรานิสัยไม่ดีที่เราแบบเสพข่าวอะไรเงี้ยอันนุ้ยก็หยุดนะคะ หยุดทีนี้เรามาเริ่มสะสมนิสัยที่ดีๆ ก็คือเชิงบวก ตอนนี้อนุ้ยกำลังสะสมนะคะ มันเหมือนกับว่ามันกำลังพอกพูน แล้วไอเดียดีๆ มันก็เข้ามาความรู้สึกดีๆ มันก็เข้ามา แล้วก็มีความสุขนะคะ ตลอดเวลาเหมือนกับตือรือร้นนะคะ แล้วก็สามีก็มีความสุข ลูกๆก็มีความสุข เขาก็เข้ากับเราได้ แล้วเราก็แบบเหมือนกระตือรือร้นตลอดเวลานะคะ คือมันดีมากนะคะ นี่ก็คือแบบ reprogram ก็คือตั้งโปรแกรมใหม่ทุกอย่างที่อยู่ในจิตใต้สำนึกเราเนี่ย เรามองไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลย ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่มีความสุขเราขาดแคลนเนี่ย เราจะต้องแบบตั้งเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่หมดทุกอย่างเลยนะคะอันที่ 3 ก็คืออ่านหนังสือหรือว่าเสพข้อมูลที่ดีๆนะคะ ที่ช่วยพัฒนาตัวเอง เพราะว่าตอนนี้นะคะมี YouTube เราก็เสพข้อมูลใน YouTube ก็ได้อ่านหนังสือวันละ1ชั่วโมง 2-3 ปีเนี่ยจะทำให้คุณเป็นผู้รู้ในหัวข้อแบบนี้เลยทีเดียวนะคะ แล้วเราก็จะดึงดูดสิ่งที่ดี ดึงดูดความรวย ดึงดูดความสุขนะคะร่ำรวยเหลือเฟือไม่เฉพาะเงินเท่านั้น เพราะว่าถ้าเกิดเราเริ่มจากภายในของเราเนี่ย เรามีความสุข หลังจากนั้นเราก็จะดึงดูดได้ทุกอย่างนะคะ คือจริงๆแล้วใน YouTube อนุ้ยฟังได้แบบทั้งวันเลยนะคะ อันนี้ เช่นแบบนี้นะคะ ฟังค่ะ เพื่อประดับความรู้นะคะ เพราะว่าในภาษาไทยใน YouTube เมืองไทยเนี่ย คนไทยได้แปลไว้เยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ข้อความเมื่อกี้นี้อนุ้ยก็เอามาจากของคลิปนี้นะคะ ชื่อว่า Habits that attract success ก็คือนิสัยอะไรอะที่เราสะสมแล้วเราจะดึงดูดความสำเร็จนะคะ ก็คือของคนคนนี้ชื่อ Brian Tracy นะคะ เป็นนักเขียนที่ดีมากๆนะคะอนุ้ยก็อยากให้ทุกคนได้เริ่มนะคะ ได้เริ่ม แล้วก็เราจะได้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆนะคะ ฝากไว้นะคะ วันนี้ฉันมีความสุขที่สุด วันนี้ฉันโชคดีที่สุด วันนี้ฉันสุขภาพดีที่สุด เม้นสามข้อความนี้นะคะ ข้างล่างนะคะ คุณจะได้แต่สิ่งดีๆนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ